มาใกล้ๆมานี่ มานะ หลับตาห้ามลืมตาเด็ดขาดนะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะไอ้หนูนะ วิญญาณที่อยู่ในตัวในกายออกมา ออกมา มึงพูดมานี้มาจากไหนฮะ คุยกัน มาจากไหน อะไรนะ ไม่บอกทำไมถึงไม่บอก เขาไม่ให้บอก เขาต้องการอะไรจากร่างนี้พูดมา จะเอาไปอยู่ด้วยเหรอ หรือยังไงหรือจะเอาให้มันไม่ดี เขาต้องการอะไร ฮะ ให้มันชิบหายโอ้โหไอ้อย่างนี้มาดีแล้วล่ะ เล่นเอาโหดเลยเนาะไปเถิด แค่นี้เขาก็จะชิบหายแล้วไอ้หนูเอ้ย ไป กูไม่เอาไว้นะรู้ป่ะคราวนี้ ไปเลย ไปนะอย่าจับนะ ไปตรงนี้มันเป็นวิญญาณที่น่ากลัวสักเคาะหอวุฒทางไปสักเคาะหอวุฒทางสักเคาะหอวุฒทางไปสักเคาะหอวุฒทางสักเคาะหอวุฒทางโอมพระคุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดพาเอาพยามนของกูให้ถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายอ่อนอยู่ในกบกบอยู่ในเกียรติเกียรติอยู่ด้วยเลยครับโอ้ย เฮ้ย สักเคาะหอวุฒทางออกไปโอ้ยโอ้ยไปแม่ผมแต่เบานะผมไม่ได้ทำแรงนะไป ออกไม่ออก ออกไม่ออกเหรอ ไม่ออกได้ปล่อยซะตอนแรกข้าจะไม่ทำแล้ว ถ้าเอาให้แบบนี้ไม่ได้สักขะทาวุฒทังสักขะทาวุฒทังโอ้ยสักขะทาวุฒทังสักขะทาวุฒทังไว้สักขะทาวุฒทังสักขะทาวุฒทัง มึงจะไปไม่ไป ทำไมถึงไม่ไปบอก ไม่ได้ออกไปมึงอยู่มาได้หลายปีแล้วดิปีสองปีแล้วกูว่า ออกไปหลุดไป ออกออก ออกออกออกไป ไป มึงห้ามมาอยู่อันนี้คือลูกศิษย์กูรู้ป่ะ เมื่อก่อนไม่รู้มันศิษย์ใครตอนนี้มันศิษย์ขุนกวีศรีสยามแล้วไหม มึงยอมกูยัง ยอมไม่ยอมยอมแน่นะไปแน่นะ ไปเลยนะกลับไป ไป ออกไปโอมพระพายพัดพา ให้ไม่สู้ไอ้นายมึงนายเก่าละกลับไปให้มันถูกนะให้มันเจ็บให้มันปวดเหมือนกันเนี่ยไอ้สักเคาะทอวุฒทองออกไปสักเคาะทอวุฒทองไปสักเคาะทอวุฒทองสักเคาะทอวุฒทองไอ้ สักเคาะทอวุฒทองมึงเข็ดหรือยังถ้าเข็ดแล้วอย่ามาอีกแบบนี้นะสักเคาะทอวุฒทองสักเคาะทอวุฒทองออกไป สักเคาะทอวุฒทองไป ไปสักเคาะทอวุฒทองไป โอ้ยมึงจะเจ็บปวดอย่างนี้ทรมาน มึงยอมแล้วใช่ไหม ยอมยัง ฮะ ยอมไม่ยอม ยอมไหมสักเคาะทอวุฒทองไปสักเคาะทอวุฒทองสักเคาะมาดูใกล้ๆได้ผมทำเบาๆนะ แม่ดูใกล้ๆได้ผมตีเบาๆเองสะกิดนะ ดูก่อนสักเคาะทอวุฒทองดูนะแม่มาดูมันดูใกล้ๆเลยดูใกล้ๆได้นี่คือผมแค่ลงเม็ดอย่างนี้นะสักออกไม่ออก ไม่ออกอีกโกหกเนี่ยเห็นไหมแม่ผมลงเบาๆนะ มึงไม่ออก เอ้ยไม่ออกก็ต้องออกเอ้ยมึงต้องออกสักเคาะทอวุฒทองเอ้ยเอ้ยนะผมดูการสเต็ปการตีนะสักเคาะทอวุฒทองเอ้ยสักเคาะทอวุฒ ออกไม่ออก ออกไป โอ้ยไปสักเคาะทอวุฒทองไปสักเคาะทอ ไปสักเคาะทอวุฒทองสักเคาะทอวุฒทองหลุดให้หมดสักเคาะทอวุฒทองสักเคาะทอวุฒทองสักเคาะทอไปไปกลับไปกลับไปกลับไปซะกลับไปกลับไป กลับไปกลับไป กลับไปไปกลับไปหมดกลับไป กลับไปกลับไป สักเคาะทอวุฒทองสักเคาะทอวุฒทองสักเคาะทอวุฒทอง กลับไป กลับไป กลับไปเลยกลับไป กลับไปออกไปซะ กลับไปสักเคาะทอกลับไปไอ้ผีกลับออกไป มึงอย่ากลับมาอีกนะ นี่กูบังคับแล้วฮะ กลับบังคับแล้วนี่แม่ดูนะผม ค่อยๆเตาะเตาะเตาะนะ แม่เห็นลูกไปอย่างนี้ก็ทรมานเนาะ เฮ้ยไม่ต้องร้องแม่ เดี๋ยวผมรักษาให้หายเองเฮ้ย เฮ้ยเลยเฮ้ย เฮ้ย ออกไป เฮ้ย ยอมยังไอ้ผี มึงยอมยังยอมออกดีๆยัง ยังเอายกขาขึ้นมาข้างนี้ มา ไม่ยอมออกใช่ไหมเฮ้ย ยอมออกยัง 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 โอ้โหโอ้โหมันดูน่ากลัวอีกเนาะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันหัวเราะได้แม้กระทั่งความเจ็บปวดอย่างเงี้ยมันน่ากลัว ยอมยังกลับไม่กลับ กลับไม่กลับ กลับออกไปซะ กลับออกไป กลับออกไป กลับออกไปซะ กลับออกไป กลับออกไปซะ กลับไป กลับไป กลับไม่กลับไอ้ผี จะกลับไม่กลับไม่กลับกลับไหม อ๋อ มันว่าอะไรวะ
กูเจ็บกูจะกลับไปทำไม
เอาเหรอแล้วมึงจะออกจากร่างนี้ไปปะล่ะกูพาให้มึงหลุดพ้นไป เอาไหม กูส่งมึงให้เอาไหม เอา ฮะ เดี๋ยวกูส่งออกส่งไปผุดไปเกิดเอาไหม ไม่กลับที่เดิมนะ แน่นะมึงออกจากร่างนี้ไปเลยนะมึงไปกับเจ้าที่นรกนะ เอาประคองลุกขึ้นมาเดี๋ยวกูจะส่งนะเอามา กูส่งให้มึงคิดถึงบุญไว้อะปรับกล้องนี้หน่อยไอ้ มานี่ไอ้ผี เอาเหรอทำจิตเป็นสมาธินะไอ้ห่า ตอนมีชีวิตอยู่ทำบุญมากหรือน้อยเพียงใดล่ะ ไม่เยอะเลย ผลบุญนี้ข้าพเจ้านะได้กระทำมาตั้งแต่ในอดีตนะบุญกูเนี่ยนะกูไม่รู้กูไปทำอะไรบ้างนะ กูให้มึงเนี่ยหลุดพ้นเนี่ยนะจากพันธนาการจากพ่อมดหมอผีแล้วกันนะสัตว์เทสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรร่างนี้เลยนะไอ้ผีนะมึงพร้อมจะไปยัง พร้อมจะออกยังออกไปไปชดใช้เวรชดใช้กรรมซะไม่ให้กลับไปหาไอ้หมอผีอีกนะมึงออกจากร่างนี้ไป มึงอย่าตบัดสัตว์แล้วกันจะมีเจ้าที่หน้าตาแปลกๆนะ มารับมึงไปนะมึงไปกับเขามึงออกจากร่างนี้ไปตามทวารต่างๆ เข้าใจไหมผี ไปเลยนะมึง มึงออกไปเลย หลุดไปเลย ไป กูไม่ทำมึงกูสัญญา ออกไปจากร่างฮะไป ไปเลย ออกไป นะ สัตว์เปสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เจ็บแก่เจ็บตายด้วยกันจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะค่อยๆถอยไปค่อยถอนไป ค่อยๆถอนไป ไป ไป ไปกับเขา กูชีวิต อวกไอ้ปับรูปหน่อยเว้ยปับ รูปเลยมึงไม่ต้องตั้งหลักมากโอ้โหเห็นใครกว่าจะรูปนี้ตั้งหลัก ลูกศิษย์กูนี่ไม่ขาดก็เกิน ออกไปออกไปแล้วไป ลุกขึ้นลุกขึ้นจับไว้ ไป แม่ต้องมาดูอาการนะ รู้ป่ะผีมันมีสองอย่างคือยอมจริงกับโกหก แค่นั้นเอง เพิ่งจะสองครั้งเอง เบสิก คนมาเป็นเดือนปีก็มี เอาจะช่วยหน่อยที่เละหมดแล้วผมกูมึงไม่ต้องห่วงสวยหรอกเอาผีออกไปก่อนแล้วค่อยสวยที่หลัง ถ้ามีผีไงก็ไม่สวยมีแต่โทรม นะ ดูไว้ครับอันนี้คือชีวิตจริงนะครับ แม่ถึงก็นั่งร้องไห้ สงสารลูกใครไม่โดนไม่รู้นะ เจ็บไหมหนู ไอ้น้ำเขาป่ะ กินให้หมดนะแก้ช้ำในกระหายน้ำไอ้หนูที่หลังจะได้เข็ดจะได้ไม่ต้องไปรับขันซีซัว นะ เอาลองให้ครบเหลือเทพแขกอยู่ เทพจีนไปแล้วเนี่ยเหลือเทพแขกยังไม่ได้ไปใช่ไหม เกือบเหมือนกันโอ้โหว่าแล้วเกือบ เฮ้ยอย่าไปรับขันบอกแล้วผมนี่เป็นอย่างนี้ผมไม่เคยรับขันจากใครเลยผมก็คือผมนั่นแหละ จิตที่มันดีเนี่ย มันขังเองเจ็บสิ มันบอกกับผมว่ามันยอมนะเดี๋ยววันนี้เราเอาประมาณหอมปากหอมคอเดี๋ยวไปอาบน้ำมนต์ล้างอะไรเสร็จเสาร์หน้ามา หรือไม่ก็วันอาทิตย์ก็แล้วแต่ หรือถ้าอยากจะหายไวๆก็มาเสาร์อาทิตย์ เสาร์หน้าอาจจะเป็นวันที่ดีของเราอาจจะหายไปเลย เพราะมันเพิ่งเอ่ยปากยอมแพ้ไปนะ ใช่ปะ อายุเปลี่ยนคิวด้วยดิ โอเค ได้โอ้โหวันนี้มันดูนี่ยาวนานเลยนะ โอเคนะดูนะโอเค ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำมนต์นะอาบน้ำมนต์แรงต่างสวัสดีจ้าโอเคแหมมาแล้วอันนี้เอาแม่มาด้วยเหรอ โอ้โหตายมาทั้งบ้านเลยเนาะมึงพามาแล้วพามาทั้งบ้านเลย โอเคได้นะเอาอยู่ยังไงเสาร์อาทิตย์เรื่องต่างเข้ามานะ